นี่แน่นี่แน่อย่าจื้อบัดนี้
นี่แหละครับพี่น้อง
ทำความสะอาดไปนำตัว
ให้มาซ้อมลำกับมาเกี่ยวหญ้าจั่งซี้ล่ะ
เอาเวลาว่างแม่
เอาเกี่ยวให้เบิ่งกันน่ะ
ไปงัวบ่แม่
พี่น้องอยากเห็นพี่น้องอยากเห็น
พี่น้องอยากเห็นพะนะ
เกี่ยวหญ้าเฮ็ดหยัง
ระว่ามันหก
อยู่ใส่
เออกระทำความสะอาด
ทำความสะอาดระว่ามันหก แม่น
เออ
นะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เกี่ยวถิ่มแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เกี่ยวถิ่มเด้ บ่ได้เกี่ยวถิ่มเด้
เกี่ยวซื้อคือเอาไปน้ำเอา
เก็บไว้ให้ดูเก็บไว้ดูเล่น
ใช่
เก็บไปให้ลูกชายนะครับ
ลูกชาย
แม่นเก็บให้ลูกชาย
ลูกที่สายฝน
ลูกชายรออยู่บ้านเยอะ
เออน้องที่ฝ่าลุง
กระโพดกระโพดจะได้อย่างดีจะได้คักจะได้แน่
แน่นอน
อ้าวคนเขาจะมาหาเงินหาข้ามกี่เนาะ
เอาผู้ใดกินหญ้า
อุ้ย
แก้ม
มึงเอาไปหยังแก้ม
กินเลยมา
ปาก
มึงสนใจสิกี่ร้อยผัก เอา
เอายาย มาหลบอหย่างอยู่นี่ เอ้าบ่ปากบ่ติ่งน้ำหมูเบิ่งเลย
อิหยังล่ะ
ผู้ใดน่ะ
ยายหยังเบิ่ง
ได้แก้มตัว
ยายแก้มบ่
โอ้ย
มานั่งหลีในรถจ้า
นี่แหละครับพี่น้องคนที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มากๆนะฮะ
คาถาเขาก็ช่วยสิเรีย
แม่นกระทาโซเชียลก็นี่แหละพอดีมื้อนี้ก็สิแปลนพอดี
พอดีแม่
เจ้าหยาไปงัว
รถเก๋งคันงามงาม
ฮะ
แต่ว่า
เออนี่แหละรถแก
ตั้งใจอันเนี่ย
แกหยา
อ๋อรถแกกล้วย
เออแกโอ้อีผัก
โอ้ย
แกทั้งกล้วยแกทั้งหยางก็สิว่าอีกละ
แก้ได้เบิดทุกอย่าง
แกหอดมึงผุนอีฮา ไม่
<laughs>
มึงเข้ามาใกล้
ระวังรอบสองเพลงเจ้า
เอาไหมเอาเอ็น เอายายเอ็น
แน่ใจป่ะ
เออ
นี่บ่
โอ้ยขอ8 นาทีเถอะ
เอาบ่แล้วบ่ทันฮอดเด้อ แล้วแต่สิรอฮอดบ่ฮอดแล้วเกี่ยวบ่นี่
ผู้ใดบอกให้ขึ้นคลิป
แล้วเขาท่วงมันก็เลยขึ้นต่อบาน
รู้แล้วพอไทย
พอดีพอดีได้กินยาเบิดแล้ว
รู้แล้วพอไทยต่อได้ป่ะเนี่ย
พอดีเหาะอ้อมอาณาจักรพอดี
นั่นว่าแล้ว
นี่
อืม
ไม่อีผากมึงเหยียดขอด
นี่
ยืนโดนทำงานแต่สมัยเป็นสาว
มันคือขอตีมันขอ
ถ้าโดนแล้ว
อย่าไปท่วงขาขวดข้าวเกี่ยวมันแล้ว
พี่ลี
เอาเบิ่งเอา
จะไปถ่วงขาขอดโอ้ยขาขวากับจะแค่ก็ขาโค้งอยู่เด้
เนาะ
คือผู้ยางเมิดมือนั่น
ไม่ยังนี่
เกี่ยวหยาไปหัว
แก้มไม่
ว่ามันก็สิได้เตรียมถ่ายรถพอดี
เอาบ่ได้ว่า
เสียหละอุ้ยเสียหละ
ดีได้นี่ ดีหลายได้นี่ดีหลายดีหลายได้นี่ ดีหลายดีหลาย
นางเกี่ยว
แม่น
แม่
นี่แหละก็เป็น
มือกับบ่ใส่
เป็นอีกสไตล์หนึงเป็นอีกสไตล์หนึง
เออรุ่นนี้มันหยาบแล้วพ่อบ่ต้องใส่หยังจะพ่อแนวหรอก
อันนี้คือเบื้องหลังนะฮะโอ้มันเบื้องหลังเบื้องหน้า ขันเบื้องหลังก็เห็นทั้งหลัง
เออเบื้องหลังก็สิเห็นกากอะไรเกลื่อน
แม่นอันนี้เบื้องหน้า
เป็นแม่จีเรียนดีเรียน
แม่นครับ
อุ้ยงามกระโดดเด้อพ่อ
อัน
เราเอาเรา
หญ้าก็งามงาม
คันเด้งว่าคันเฮาเกี่ยวมือมันกินดีดีเด้
แมน
คันเอาเคียงตัดมันเป็นอย่างนึงเด้
พ่อมันเจ็บถิ่มเด้อมันดึงลงลาง
โอ้ คันเอาเครื่องตัดบ่กินบ่ครับ
นี่แหละเป็นถาดมัน
มันบ่กินดีขึ้นคือเฮาเกี่ยวมือเด้
อืม
เกี่ยวมือเนี่ย
มันเป็นอันนั้นดี
มันบังคับให้คนเกี่ยว
คิ้วก็จังได๋
ผิวน้ำมัน
ย่านคนสำบาย
เออมันอย่าง
นี่ลีคันเฮาตัดไปสิหัวไปมันก็
มันอย่างคนสบายแม่
ซีดไปแต่ว่าคัน
มัน
เกี่ยวสิมันกิน
เตรียมเกี่ยวพร้อมตัวนี้
โอ้กำลังใจหลายครับ
ไปมาหยังทุ่มทุนสางคือหยังนี่ดิ
ก็บ่ถาก่อนเนาะ
อืม
นี่ว่าจะเกิด
มาหาตัว
นี่นะครับบรรยากาศ
มันเป็น
แต่เราก็สู้ได้แดดไว้เราก็สู้
เพราะว่ามันแดดลมล้มตกแล้วล่ะ
แม่นแดดลมตกแล้ว
กะสิว่าเอาแล้วมันบ่ลวก
แม่นครับแต่พี่น้องหากินอยู่นี่แหละบ่เอิดมาหากินแนว
พูดแต่หมองหากินได้อยู่นี่
แม่นครับ
กินนั้นเขียนได้ลูกเนี่ย
ว่าแล้วก๋วยเตี๋ยวก็เบิดไปเนาะทั้งบุญ
ฮอดก็บ่ได้ไปเสี่ยม
ว่าท่านได้ไปซิมเด้ว่าใครแม่นว่าสิลอยไปเบิ่งอยู่ว่าหาเหลือ
เออ
ใกล้ละใกล้ใกล้จะพอแล้วล่ะ
ดิเออเอาให้มันพอสั่นให้มันพอให้มันแล้วซะ
ผู้นี้ผู้หนึงกำลังเสร็จกล้องอยู่พุ่นบ่พอแล้วง่ายทั้งผมพันพอนาทีอยู่
ถือโอ้ยถือให้น้ำแน่สั่น
ผู้ใด
ถือให้น้ำแน่ก็ตะเกียวบอกอีเนาถือให้ก็บ่ถือ
เป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะ
โพดโพ
ว่าก็สิว่าเป็นหยัง
โอ้ยจะแม่นออกรถมาแก่หญ้าแต่เนาะห้วยซองนี่ว่ามักว่าออกปานใดได้
ของแท้โอเคครับคลิปนี้มาให้กำลังใจมาให้กำลังใจพี่แก้ม
เด้อไม้ตา
มาให้กำลังใจ
ไก่ครับไล่ๆนี่ว่าแม่นงูสิงเลยพี่น้อง
งูบังงูเหลี่ยมอ่อ
ฮะ
โอ้แม่นอิหยังก็อันนั้นงูทำทาน
เดี๋ยว ข่อยบ่ฮู้จักน้ำอิหยังเกาะ
งูทำทาน
งูทำทาน
เอองูทำ
ว้ายงูทำทานนี่มันบ่คืองูทำบุญได้เนาะ
บ่
ง่าย
งูทำงู
บ่มีพิษเด้
แม่ท่านก็บุญกับสิได้บุญคือกันนั่นตัว
แม่น
กัดนี่ก็
รุ่นนี้บ่กัดรุ่นนี้บ่กัดรุ่นนี้ตอด
อันนี้
โอ้
โอ้ยเนาะข่อยฮู้อยู่เอ้ยว่าเจ้ามากกิน
โอ้ยอีผากมึงน่ะกูสิเกี่ยวไปให้มึง
หาอิหยังเกาะ
กูสิเกี่ยวไปให้มึง
โอ้ยขอบคุณหลายๆแม่โอ้ยอยู่ซื่อๆก็ได้กินยาบัดนี้ ขอโทษเด้อ
นี่ระยะนี่ละเขาเอิ้นยาระบาย
ขอโทษเด้ออันนี้คืออันอาหารโปรดข่อยตอนนี้
เป็นยาระบายเด้
หลายๆ
เพราะว่าข่อยกินแต่ยานะนะ
ผู้ใดท้องผูกผู้ใดหยังก็กินอันนี้
อันอยู่วงการหมอลำมา10 ปีนี่กินแต่ยาก็ยังว่าก็ยังว่าพี่น้อง
บอกว่าอย่ากินหลาย
กินหลายอ้วนพี่เบิ่แล้วนี่อู้น้ำหนักขึ้นตั้งมา20 โล
โอเค
กระแปลกได้นอนกินยาซื่อๆกับ
เดี๋ยวขอทายนี่เนี่ยแบบที่ว่ายก
กินยาได้พี่น้อง
ยกหญ้าขานึงแล้วก็ยกเกี่ยวขานึง
มันคืออ้วนว่ะ
ยกขึ้นซะ
คม
เนาะ
บ่ยกตะหญ้าก็ได้นี่สวยแท้ว่ะขนาดเจียวหญ้ายังงามเหนียว
เพิ่นเห็นหญ้าเพิ่นเห็นหญ้างามนี่เพิ่นก็
ไปซื้อน้ำมากินแน่กูอยู่ดอกว่ามัน
นั่น
เพิ่นเห็นหญ้างาม
โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามนนท์ชานนท์นพล Official นะครับพี่น้องนะครับสวัสดีครับ